สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์นะ วันนี้จะพามาดูโซน C นะครับ โซน C ที่เป็นโซนรถครอบครัวรถกระบะนะ แล้วก็รถตู้ แล้วก็ฝ่าย service ก็คือโซนรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ เมื่อวานนี้ผมพาดูนะ โซน A นะที่เป็นรถโปรโมชั่นนะ แล้วก็โซน B เก๋งยาวๆ สองร้อยกว่าคันไปแล้วนะ วันนี้นะครับพารับชมโซนที่เป็นรถครอบครัว รถกระบะ แล้วก็รถตู้นะ รวมถึงโซนรถเข้าใหม่นะครับ จะได้รู้เลยว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาหนึ่งแต่ละโซนเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพาดูด้วยตัวเองเป็กนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ ผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมา มีใบรับรอง มีใบ certificate การดูรถ ซื้อรถทั้งทีซื้อรถซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นนะครับ แล้วก็ซื้อรถกับสถานที่ที่ไว้ใจได้อย่างบริษัทเพชรยนต์แบบนี้นะครับ โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มา เดี๋ยวผมพาดูนะครับ โซน C ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่ง จะเป็นรถครอบครัวรถกระบะนะครับ จริงๆเรายังมีอีกเยอะนะที่โกดังสามเนี่ยมีรถกระบะประมาณ ยี่สิบ คันจอดอยู่นะครับ รถครอบครัวก็ยังมีบ้างนะครับ แต่วันนี้พาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ที่มันจอดไม่พอนะครับ ต้องบอกอย่างนี้อ่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากนัดมาดูรถด้วยตัวเองนะ สามารถโทรหาผมนัดดูรถได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ มาดูคันนี้ คันแรกนะครับ Fortuner โฉมหน้าแชมป์ หน้าโฉมหน้าแชมป์คืออะไร เครื่องมันจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวกวีโก้อะครับวีโก้แชมป์เขาเลยเรียก Fortuner โฉมหน้าแชมป์คันนี้ ห้าเจ็ดเก้า ปี สิบสาม ไมล์แสนหกนะครับ รู้สึกว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ หรือเปล่า อ่ะ สามจุดศูนย์ วี นะ ตัวนี้ก็จะมีพวกระบบนำทางนะ มี navi อะไรต่างๆให้หมดแล้วนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์แสนกว่าๆนะครับ ใครอยากได้ Fortuner นะ โฉมนี้นะ ขับไปไหนบอกเลยเสริมบารมีแน่นอนนะครับ Fortuner เนี่ยลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ข้อดีของเขานะครับสำหรับรถ Fortuner ไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าโฉมใหม่นะ ได้ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีนะครับ ความปลอดภัยดีนะ แอร์แบ็กเต็มคันนะครับเจ็ดใบนะ ความปลอดภัยดีมากนะครับ แล้วก็การทรงตัวอะไรต่างๆ เครื่องยนต์เขาดีนะ แล้วก็การทรงตัวเขาดีนะครับ ที่สำคัญดูเสริมบารมีนะ ดูมีฐานะเพิ่มขึ้นมาอ่าต้องบอกงี้นะครับ ขับต่างจังหวัดเนี่ย ขับเบนซ์ไปขับ Fortuner ไปเนี่ย Fortuner ดูดีกว่านะครับ ต้องบอกงี้อ่ะดูคันต่อไปนะ สีขาวๆแบบนี้อยากได้ไหมครับ สีขาวมุกนะครับ รู้สึกว่า สองจุดสี่ รุ่น V นะ อ่ะใช่ สองจุดสี่ V นะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่น เองนะครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะ Fortuner นะ แบบนี้เกียร์ออโต้แล้วนะครับ สองจุดสี่ ตัว V มี navi นะครับ แอร์ดิจิตอลออโต้ต่างๆนะ ปรับที่นั่งเป็น เจ็ด ที่นั่งได้นะครับ ท้ายไฟฟ้าแล้วนะ ใครอยากได้รถครอบครัวเท่ๆนะ ผมแนะนำเลยนะ Fortuner ไปใช้งานสักคันนะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุกหน้าปราโดนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเขาเปลี่ยนตรงนี้มาให้นะ ตรงนี้ถ้าไปเปลี่ยนเองนะ เกือบ สามหมื่น นะครับ เขาเรียกว่าหน้าปราโดนะครับ เหมือนกับพวกแลนด์ครูเซอร์นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดแต่งของเขานะ เปลี่ยนเป็นหน้าแลนด์ครูเซอร์นะครับ แบบนี้นะ Fortuner คันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคา คันนี้ เก้าสี่เก้า คันคันเมื่อกี้ เก้าสามเก้า เนาะ คันนี้แพงกว่าหมื่นหนึ่งนะครับ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะ ไมล์มันน้อยกว่านะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมขึ้นอัตราการผ่อนให้มุมบนขวานะครับ หน้าปาโดคันนี้ปี สิบแปด เหมือนกัน ไมล์ห้าหมื่นเอง อ่ะดูคันต่อไปนะ สีบรอนซ์เงิน ใครอยากได้ Fortuner สีบรอนซ์เงินนะครับ เพชรยนต์ยังมีอยู่นะ รู้สึกคันนี้จะปี สิบแปด หรือเปล่า นะ เดี๋ยวเช็คให้ อ่ะคันนี้นะครับ แปดเก้าเก้า นะ ปี สิบแปด ไมล์แสนเดียว สองจุดสี่ รุ่น V สามคันนี้นะ นี่คันนี้นะครับ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะครับ เก้าสี่เก้า คันนี้นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสามเก้า นะ แล้วก็คันนี้นะ แปดเก้าเก้า ไมล์แสนกับอีก แปดพัน นะครับ ปี สิบแปด เหมือนกันทั้งหมดนะ สองจุดสี่ รุ่น V เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน อ่ะ หรืออยากได้นะครับ คันนี้นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ มีเพชรยนต์มีคันนี้ หกแสนกว่าบาทนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูราคานะ แดดเริ่มมา หกสี่เก้า ไมล์เจ็ดหมื่น ปี ยี่สิบ หกสี่เก้า นะ เดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนให้ทุกคันนะครับ หน้าแชมป์นะเรื่องมีอีกหลายคันนะครับ นี่แบบนี้นะ แล้วก็นี่ให้ดูคันนี้นะ สีดำนะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็น Sigma โฟร์ด้วยนะ ขับ สี่ นะ ใครอยากได้ Fortuner แบบขับ สี่ นะครับ หรือผมมี Fortuner คันนึงอ่ะเข้ามาใหม่ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ไมล์รู้สึกจะหลักหมื่นด้วยนะ แปดเก้าเก้า นะครับ อ่ะ ก็เข้ามาใหม่สีขาวมุกคันนั้น คันนี้ เก้าแปดเก้า นะ ป้ายแดงเนี่ย รู้สึกว่าไอ้ สองจุดแปด วี ขับ สี่ เนี่ย ป้ายแดงมันประมาณล้านหกล้านเจ็ดอยู่นะล้านหกอยู่นะ ตอนนี้นะครับแปด เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ ไมล์แสนหนึ่ง หนึ่งแสนกับอีก สองพัน นะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ ขับ สี่ แบบนี้เท่ๆเลยนะครับ แล้วก็นี่สเปคนี้นะครับ ใครอยากได้รถกระบะนะครับ แล้วเป็น สี่ ประตูนะ เราก็อยากได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีแครี่บอยหรือไม่มีว่ากันอีกทีนะครับ บางคันก็มี บางคันก็ไม่มี เป็นรถหน่วยงานปลดระวางปลอดศูนย์นะ ตัวหน้าหล่อแบบนี้นะครับ ห้าห้าเก้า ห้าห้าเก้า เลขไมล์หกหมื่น เฮ้ย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญาแบบไม่ต้องดาวน์นะ ป้ายแดงประมาณเกือบ เก้าแสน นะ เกียร์ออโต้ สองจุดสี่ รุ่น E นะครับ เกียร์ออโต้นะ อันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ทัศนวิสัยดีนะ ต้องบอกว่า เนี่ยโฉมเนี่ยกระโฉมเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์เนี่ย ถ้า สองจุดสี่ อะไรเงี้ยมันก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแหละนะครับ แต่มันแค่ปรับให้ภายในนะดูหรูหรานะครับ เหมาะกับการใช้งานแต่ละคนนะครับ ใช้เป็นแบบรถครอบครัวนะ ไป Fortuner นะ ถ้าจะเอาอเนกประสงค์นะ มีขนของบ้างนะครับ ไปกระบะสี่ประตูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ราคาประหยัดกว่า ต้องบอกเลยว่าเยอะนะ ประมาณสัก สามสี่ แสนนะครับ อ่ะ คันนี้นะ ปี สิบแปด นะครับ ปี สิบแปด ไมล์แค่ หกหมื่น นะ ห้าห้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวจบนะ ดูคันต่อไป หน้ายักษ์มี หลุดมาได้ไงไม่รู้นะ หน้ายักษ์สีขาวแบบนี้นะครับ มีคันเดียวเลยที่เพชรยนต์นะ คันนี้ ห้า ห้าสี่เก้า ห้าสามเก้า ประมาณนี้นะครับ ปี สิบเอ็ด นะครับ Fortuner โฉมหน้ายักษ์นะ แต่ปีมันลึกไปหน่อยนะ จัดไฟแนนซ์ไม่คุ้มดอกเบี้ยแพงมากนะครับ แล้วคันนี้นะครับ หน้าแชมป์สีดำล้อทองนะครับ อยู่กับเรามาพักนึงแล้ว มา เดี๋ยวดูราคากัน คันนี้ราคา หกแปดห้า นะ ปี สิบสี่ ไมล์แสนสี่ สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวท็อปของเขาแล้วนะครับอ่ะดูคันต่อไป Isuzu บ้างนะ Isuzu สีขาวมุกแบบนี้ Isuzu สีขาวมุกนะสี่ประตูนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะว่าเกียร์ออโต้หรือ manual นะครับ คันนี้เกียร์ manual นะ ราคาสคบก็ไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปเช็คให้นะครับอ่ะใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะคันนี้นะสี่ประตูนะครับ แล้วก็นี่ Innova ใครอยากได้ Innova นะป้ายแดงประมาณลักล้านสี่นะครับ ตัวอันนี้คอร์สนะขออภัย คันนี้หกเก้าเก้า หกเก้าเก้าราคาห้าหมื่นสอง เอ่อไม่ขออภัย เบอร์นะครับ ไม่ห้าหมื่นสองนะครับ คันนี้ราคาหกเก้าเก้านะฟรีดาวน์ก็ผ่อนหมื่นต้นๆนะครับ คอร์สปียี่สิบเอ็ดนะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะครับฮุนไดมีฮุนไดนะครับฮุนไดรถครอบครัวแบบนี้เพชรยนต์ก็มีนะครับ เดี๋ยวดูราคาก่อน คันนี้ราคา เก้าสี่เก้า ปี สิบแปด ไม่แสนก็กว่านะครับ ตัว Deluxe นะ สองจุดห้า Deluxe หรือเปล่าประมาณนี้นะ ประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับอินโนวานะตะกี้พูดผิดนะครับ จะพูดคันนี้ต้องขออภัยนะครับอินโนวา อินโนวาป้ายแดงล้านสี่นะ ตอนนี้เหลือแค่หกแสนกว่าบาทนะครับ ไมล์แสนหกปีสิบแปดนะครับ นี่อินโนวาเพชรยนต์ยังมีนะครับมาเราไปดูกระบะโซนนู้นกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถตู้ แล้วก็ไปดูรถเข้าใหม่ที่ฝ่าย service กันอ่ะกระบะนะเกียร์ออโต้ที่บอกไปแบบนี้เรามีเยอะเลยนะ ขออนุญาตข้ามนะ เพราะว่าตะกี้พูดไปแล้วนะครับเกียร์ออโต้เนี่ยราคาเริ่มต้น ห้าหนึ่งเก้า ปี สิบแปด นะครับแล้วแบบนี้นะ เป็นตัวเอ่อ สองจุดสี่ E plus นะครับ E plus ไมล์แสนกว่าๆปี สิบหก นะคันนี้รู้สึกจะเป็นขับสี่เปล่านะน่าจะเป็นขับสี่นะครับ ตัวเตี้ยแบบนี้คันนี้ไมล์โคตรน้อย นะครับ เข้ามาใหม่เลยนะ ตัวหน้าหมูป่านะครับโฉมล่าสุดของรีโวเขานะครับ รู้สึกว่าไมล์สองสามหมื่นนะคันนี้สี่แสนกว่าบาทนะครับ เป็นตัว สองประตูนะ เป็นตัว cab นะครับ เป็นตัว cab เตี้ยนะ cab เตี้ย สองจุดสี่ E cab เตี้ย สี่หนึ่งเก้า นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์สามหมื่น นะ สี่หนึ่งเก้า ไมล์สามหมื่นนะกระบะทำมาหากินนะครับ ดีกว่าออกป้ายแดงแน่นอนนะ ซื้อสดได้นะ ผมให้ราคานี้เลยเอาโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ กระบะเท่ๆแบบนี้นะครับ มีให้ที่เพชรยนต์นะ อันนี้ สีดำบ้างนะ มาดูสีดำกันบ้างนะครับ สีดำหน้าหล่อแบบนี้นะครับสี่ประตูนะครับ เดี๋ยวไปเช็คเกียร์ก่อนว่าออโต้หรือ manual แต่ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ตัว E ไอตัวตัว G แน่นอน ห้าหกเก้า ปี สิบแปด ไมล์เก้าหมื่นเกียร์ออโต้ ห้าหกเก้า นะ ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก หนึ่งหมื่นหกร้อย หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หมื่นหนึ่ง อะครับ ได้เป็นปี สิบแปด นะครับ ตัวอ่าเป็นตัวท็อปของเขาแล้ว ผมสังเกตไฟนะ มีไฟ daylight มีมีไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย เป็นตัว G นะครับ มา มาดูช่วงต่อไป ช่วงต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโซนรถตู้แล้ว รถตู้จริงเรามีเยอะกว่านี้นะ เรามีมา สี่สิบห้าสิบ คันนะครับ จอดที่โกดัง สาม ก็เยอะนะครับ แต่โซนนี้นะ มีจอดที่คัดคันเด็ดๆมาแล้วนะอย่างคันนี้นะครับ ใครอยากได้เวนจูรี่หกเก้าเก้านะครับ ปี สิบแปด เวนจูรี่ สองจุดเจ็ด G นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะ ไปติดแก๊สต่อได้นะครับ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวประวัติศูนย์นะ คันนี้ หกเก้าเก้า เองนะครับ ได้เวนจูรี่ปี สิบแปด ไปใช้งานเลยนะ หรืออยากได้เป็นนี่ครับ โม่งน้อยนะ แต่ผมดูแล้วมันมันไม่น้อยแล้วสำหรับโฉมนี้นะครับ จะเรียกโม่งน้อยก็ไม่ได้แล้วนะครับไฮแอคนะครับไฮแอคตัวนี้ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัวโฉมเอ่อเขา สองจุดแปด ต้องขออภัย ไฮแอค เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ตัวหน้าสั้นหลังคาสูงถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนนี้เป็นหน้ายาวแล้วนะครับแล้วดูบึกบึนนะไมล์หลักหมื่นรู้สึกว่าคันนี้จะแปดเจ็ดเก้านะปีสิบเก้าปลายปีนะครับแล้วก็ไมล์แค่ หกหมื่น เองนะครับสนใจจัดไฟแนนซ์ได้นะซื้อสดได้นะโทรหาผมศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะครับแล้วก็รถตู้นะครับเรายังมีไมล์หลักหมื่นอยู่นะอยู่อีกหลายคันนะราคาเริ่มต้นประมาณสักหกปลายๆนะครับรถตู้ของเราราคาเริ่มต้นหกปลายๆนะถึงเจ็ดกลางๆนะครับเจ็ดสองเก้า เจ็ดสามเก้าอะไรแบบนี้อันนี้คือน้องทรายนะครับน้องในทีมนะมาถ่ายคลิปรถตู้นะสนใจรถตู้ไปติดตามช่องน้องทรายได้นะครับชื่อน้องทรายรถกระบะมือสอง
ไม่ใช่
อ่ะ รถอะไรรถตู้อ่ะผมแซว
รถตู้มือสองสายเพชรยนต์ค่ะ
อ่ะรถตู้มือสอง สายเพชรยนต์นะครับไปกด unsub ได้นะครับอ่ะดูรถตู้คันต่อไปนะครับรถตู้ต่อๆไปนะเรามีนะไมล์หลักหมื่นนะครับมีนะผมเห็นอยู่มีไมล์เจ็ดแปดหมื่นนะสีขาวมีเกียร์ออโต้ก็มีนะครับสนใจคันไหนก็ทักไลน์หาผมได้นะรถตู้มีเยอะมากนะครับทุกคันเป็นรถหน่วยงานปลอดศูนย์ไม่ใช่รถบ้านนะครับปลอดศูนย์คืออะไรก็คือทุกหมื่นโลเขาต้องเอาเข้านะเอาเข้าศูนย์เช็คระยะปกตินะครับรถตู้มีเยอะมากอยากได้นะครับสเปคเบาะผ้าสี่แถวเบาะหนังสามแถวนะครับทักไลน์มาได้นะส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ manual เพราะรถตู้เนี่ยเขาจะเน้นเป็น สามจุดศูนย์ นะเครื่องแมนตัวเกียร์ manual นะครับพวกนี้ก็คือทำเบาะให้แล้วนะบางคันที่บอกว่าเป็นเบาะหนังสามแถวก็คือเอ่อเป็นเบาะที่เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับก็แต่ว่าถ้าเป็นสเปคเดิมก็จะเป็นเบาะสี่แถว อ่ะใครอยากได้แบบไหนก็ทักไลน์หาผมได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เบอร์นี้โทรได้นะครับ add ไลน์ได้เลยมาดูคันต่อไป Vios ดู Vios ไหมเนี่ย Vios รู้สึกว่าคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะเลขไมล์ประมาณแสนหนึ่งนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะเดาเอานะแต่น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมเห็นมาเข้ามาใหม่ผมสังเกตจากไฟนะครับอ่ะ เห็นไฟนะครับเห็นอ่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว Mid นะอ่าใครใครสนใจ Vios นะครับเพชรยนต์ยังมีอีกนะครับมีประมาณสัก เอ่อสี่สิบคันได้นะครับกระบะนาวาร่าก็มีตะกี้เดินผ่านไปนะครับเซียนต้าทยอยเข้ามานะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีที่บริษัทเพชรยนต์อ่ะเรามาที่โซน service กันแล้วนะครับสำหรับโซน service เนี่ยก็จะเป็นพวกรถเตรียมปล่อยกับรถเข้าใหม่นะครับ มีตรงนี้มาสักยี่สิบกว่าคันเดี๋ยวผมพาดูอย่างคันนี้นะครับ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G นะปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับสนใจโทรหาได้นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน อ่ะคันนี้เหมือนกันคันนี้ไมล์ แปดหมื่น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับสี่สองเก้าเหมือนกันคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันสามร้อย ขออภัยนะครับผ่อน เจ็ดพันสามร้อย นะครับอ่ะมาดูนะครับโซนรถเข้าใหม่นะเช้าๆแบบนี้ก็มีน้องๆนะมาถ่ายคลิปกันบ้างนะครับคันนั้นนะครับ Civic Civic นะครับ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ ไมล์เก้าหมื่นนะ ปี สิบเก้า นะครับ ตัว Minor Change นะครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนโฉมนะ คันนี้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ ไมล์เก้าหมื่นนะ ตัว อี แอล กล้องถอยจอทัชสกรีนทรงสปอร์ตครบๆนะครับ หรือใครอยากได้อัลติสที่มันเป็น สีออกเทาดำ คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ไมล์แสนสองไมล์แสนสองปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวาง คันนี้ สี่หนึ่งเก้า นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ของเขาจะผ่อนอยู่ที่ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย อ่ะเกือบลืมนะ สีเทาดำนะนานๆมาทีนะครับ อันนี้รถเตรียมปล่อยลูกค้าผม หนึ่งจุดแปด รุ่น V นะ เตรียมปล่อยลูกค้าซื้อสดนะครับ รอมารับนะ แล้วก็พวกแคมรี่ต่างๆ มี Fortuner คันนี้ที่ผมบอกไปเนาะ คันนี้แหละนะ ที่บอกไปว่าเลขไมล์ประมาณไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอขึ้นเลขไมล์ให้ แปดเก้าเก้า นะ แปดเก้าเก้า ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ แล้วก็ มิว เอ็กซ์ นะ มิว เอ็กซ์ สีขาวมุกนะ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะ รู้สึกเป็นตัว The Onyx นะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ มาเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันดีกว่า กุญแจวางอยู่อย่างนี้เสร็จนะครับ เสร็จโกนะครับ เดี๋ยวเปิดไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามสี่ เฮ้ยภายในโอเคนะ มีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะเบาะไฟฟ้านะเบาะแน่นๆแบบนี้นะครับอ่ะสวยนะคันนี้สวยนะครับ แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่นะ Honda ซี อาร์ วี นะครับโฉมก่อนปัจจุบันนะเข้ามาใหม่เฮ้ยคันนี้โฉมโฉมเนี่ยสวยจำราคาไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้มุมบนขวานะครับ แล้วก็คันนี้ กระบะเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับกระบะเข้ามาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนเป็นกทมให้นะครับ ราคาจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันถ้าโซนเนี่ยรถจะไม่ค่อยมีสคบเพราะมันเป็นรถเข้าใหม่นะครับรอปรับสภาพอะไรต่างๆกันอยู่นะครับ คันนี้รู้สึกว่าสี่แสนกว่าบาทนะ ปี ยี่สิบ หรือเปล่านะครับ เป็นตัว Revo Cab นะ สองจุดสี่ นะ เป็นตัว Cab นะครับ แล้วก็มี Carryboy สีขาวให้แล้ว เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะ ตัว standard แบบนี้นะครับ แล้วก็มีอย่างนี้ครับนี่ Altis นะครับ ตัว S Sport นะครับ ปี สิบหก ปลายปีจดสิบเจ็ด คันนี้ สี่แสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อนมา เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ไม่ หนึ่งแสนหนึ่ง แล้วก็มีพวกรถเข้าใหม่นะครับ แบบนี้ อ่ารถเข้าใหม่คันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ S Sport Option นะ S Sport จะมี สอง แบบ S Sport ธรรมดากับ S Sport Option S Sport Option นะ จะมีเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ กล้องถอยจอทัชสกรีนให้ครบครบป้ายแดงแพงกว่าประมาณ สองหมื่น นะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด เลขไมล์แสนหกนะครับ ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับนิสสันพันเทอร์โบนะนิสสันพันเทอร์โบนะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะ คันนี้ราคา สามแปดเก้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์หมื่นเดียวนะ คันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นกับอีกเจ็ด หนึ่งหมื่นกับอีกเจ็ดพันนะครับ ป้ายแดงเกือบหกแสนนะ ตอนนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย กว่าๆตลอดสัญญานะครับ สนใจทักไลน์มาได้นะครับ ตัว นิสสันนะ อันนี้ก็ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเข้ามาใหม่นะครับ ซี อาร์ วี นะโฉมประมาณปี สิบสาม สิบสี่ นะครับ เข้ามาใหม่เหมือนกัน ราคาจำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นราคามุมบนขวาให้นะครับ แล้วก็มี Vios นะ คันนี้รู้สึกว่า Vios คันนี้สีขาวนะ เป็นตัวมิด สามแสนกว่าบาท สามแสนกลางๆนะเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ ใครอยากได้ Vios โฉมนี้ ทักไลน์หาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ แล้วก็นี่ครับยาริสสีเทาดำเข้ามาใหม่เหมือนกัน สวยกริบเลย สวยกริบเลยนะคันนี้นะครับ สนใจรูปคันไหนแบบไหนทักไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ วันนี้นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ